ด้วยสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด มนุษย์จึงพยายามค้นหาวิธีป้องกันตนเอง ก่อเกิดเป็นศาสตร์แห่งการต่อสู้ที่หลากหลาย อันมีเอกลักษณ์ของแต่ละชนชาติ
ท่วงท่าที่มั่นคงและแข็งแกร่ง หนักแน่นดังผาหิน และงดงามดังสายลม นี่คือศิลปะป้องกันตัวอันเปรียบเสมือนการร่ายรำปลาชายหนุ่มผู้รักการกีฬาเป็นชีวิตจิตใจ และคิดจะใช้ชีวิตจริงจังกับศิลปะป้องกันตัว กัน สาวน้อยผู้ร่าเริงพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และหนึ่งในนั้นก็คือศาสตร์แห่งการต่อสู้ จังหวะการต่อสู้อันพลิ้วไหวนั้นทำให้ชายหญิงคู่นี้ต่างหลงไหลในมวยหย่งชุน จนพวกเขาอดที่จะศึกษาต่อไม่ได้ พวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางมาสัมผัสศาสตร์นี้ด้วยตัวของพวกเขาเองแม้ว่าเราจะรู้จักมวยหย่งชุนผ่านปรมาจารย์ด้านศาสตร์การต่อสู้ของจีนจากยิปมัน แต่เบื้องหลังของกระบวนท่านั้นกลับมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง ตามตำนานเล่าขานของยิปมัน กล่าวไว้ว่าผู้ริเริ่มมวยหย่งชุนนั้นคือหญิงสาวนามว่าหวิงชุน หญิงสาวผู้นี้มีเงื่อนไขว่าผู้ใดที่จะมาแต่งงานกับเธอต้องได้เอาชนะเธอด้วยศาสตร์การต่อสู้เธอจึงไปฝึกเปลวฝีมือกับแม่ชีจากวัดเส้าหลิน ดังนั้นกระบวนท่าการต่อสู้ของหวิงชุนจึงคล้ายคลึงกับมวยจากวัดเส้าหลิน แม้ว่าจะมีศิลปะการต่อสู้จากประเทศจีนให้ศึกษาอยู่หลากหลายแขนง แต่มวยหย่งชุนนั้นกลับมีเสน่ห์อันโดดเด่นให้ใครต่อใครได้สัมผัส สิ่งที่ทำให้มวยหย่งชุนแตกต่างจากการต่อสู้แขนงอื่นคือ การยืนที่แคบ การชกที่สั้น ในขณะที่การต่อสู้อื่นๆ จะเน้นการยืนที่กว้างและการชกที่ยาว และท่วงท่าการเคลื่อนไหวนั้น เน้นความมั่นคงแต่ยืดหยุ่นราวกับต้นไผ่ที่ฝังรากลึก แต่ยังสามารถเคลื่อนไหวได้เมื่อยามต้องสายลม เมื่อคิดว่าตนเป็นต้นไผ่ การเคลื่อนไหวของผู้ฝึกจะสามารถหลบและเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว ศาสตร์แห่งหย่งชุนจึงเหมาะต่อการเรียนรู้เพื่อใช้ป้องกันตัวจากภัยอันตรายรอบตัว
อู้
เดี๋ยวพี่ปะ เดี๋ยว
อ๋อ
โอ๊ย ไหนวันนี้พี่บอกจะพากันมาเรียนรู้ศิลปะแขนงใหม่ไง แล้วไงเป็นจ็อกกิ้งแต่เช้าเลยอะ
ถูกต้องแล้ววันนี้พี่จะพามาเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัวแขนงใหม่แต่ที่ให้การวิ่งตอนเช้าอย่างนี้เนี่ยเพื่อเป็นการ warm up เท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะ ศิลปะการป้องกันตัวในสวนเนี่ยนะพี่
อ้าวถูกต้องแล้วเพราะว่าศิลปะป้องกันตัวชนิดนี้เนี่ยมันต้องใกล้ชิดกับธรรมชาตินิดนึงเพราะเราอาจจะต้อง
อืม
ซึมซับพลังจากธรรมชาติ
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
แต่ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
ยังไม่รู้ด
ไม่เป็นิไรแต่ว่า
พี่เฉลยมาเลยดีกว่ามา
พี่นัดอาจารย์ไปแล้วถึงแล้วมาตามพี่มาเลยนะวิ่งต่ออีกนิดนึงวิ่ง
ต้องต้องวิ่งอีกเหรอ
วิ่งต่ออีกนิดนึงไปเร็ว
อ๋อ
อาจารย์ต้นเคยผ่านการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาหลากหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นมวยโคราชและเทควันโด จนกระทั่งได้มีโอกาสเรียนรู้มวยหย่งชุนกับอาจารย์อนันต์ทินพงศ์ผู้เป็นคนนำเอาศิลปะมวยหย่งชุนเข้ามาในเมืองไทยเป็นท่านแรก
เฮ้ยพี่ปาไหนอะ
ถึงแล้วมาหาอาจารย์กัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอพักก่อน โอ้ยเหนื่อย อย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้
ครับ
เพราะว่าถ้ากันเข้าไปตอนเนี้ยการไปปล่อยไก่ต่อหน้าอาจารย์แน่ๆเลย
อ๋อ
พี่ยังไม่ทันเฉลยเลยว่าศิลปะแขนงเนี้ยมันคือศิลปะแขนงไหน
อืมน้องกันเอางี้น้องกันเคยได้ยินคำว่ามวยหย่งชุนไหม
มวยหย่งชุนขอคิดแป๊บนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อาจารย์ยิปปะอาจารย์ยิปมันที่เป็นอาจารย์ของบรูซลี
อ่าถูกต้องแล้ว
อือหือ
จริงๆแล้วมวยหย่งชุนเนี่ยมีมานานมากแล้วนะ
อืม
ก็ขนาดที่ว่าบรูซลีเนี่ยที่ว่าเก่งๆใช่ไหมก็ยังไปเป็นลูกศิษย์ของ อาจารย์ยิปเพื่อจะ
อ๋อ
ฝึกมวยหย่งชุนนี่เลยใช่ไหม
อืม แสดงว่าน่าสนใจมากๆเลยอะพี่
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมวยหย่งชุนเนี่ยจะฝึกยังไงจะเล่นยังไงเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปถามอาจารย์ดีกว่านะ
ได้เลยค่ะ ไปเลย
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องกัน เนี่ยอาจารย์ต้นนะฮะถ้าน้องกันมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องมวยหยงชุนเดี๋ยวถามอาจารย์ได้เลย
ได้ดีเลยค่ะกันอยากทราบว่าที่มาของมวยหยงชุนเนี่ยค่ะเป็นยังไงคะ
ครับมวยหยงชุนเนี่ยนะครับเป็นมวยโบราณของจีนนะฮะตามตำนานกำเนิดจากแม่ชีบูไหมชื่อบูไหมนะครับเป็นแม่ชีผู้ใหญ่ของเส้าหลินใต้
รู้ไหม อ่า
นะครับแต่เผอิญว่า มีการทรยศในวัดเผาวัดทิ้งเลยหนีไปแล้วก็ไปคิดค้นมวยตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ประวัติจริงๆอ่ะมวยตัวนี้ไม่มีชื่อมาก่อน
อืม ค่ะ
อืม
ชื่อมาจากลูกศิษย์คนแรกของแม่ชีก็คือเหยียนหยงชุน
อืม
อ
อื
เหยียนหยงชุนนะครับ
ืม
ม
แล้วก็หยงชุนก็ไม่ตั้งชื่อเหมือนกันตั้งชื่อนี่คือใครครับ ผัวผัวหรือสามีคือเขาสู้กับภรรยาเขาเนี่ยนะครับแพ้บอกว่าเฮ้ยนี่มวยอะไรครับ ไม่รู้ไม่ชื่ออะไรก็เลยตั้งชื่อของภรรยาเลยเป็นหยงชุน
อื
อ๋ออย่างนี้
นะครับหยง
ม
นี่เอง
ชุนแล้วก็มีการสืบทอดมาเรื่อยๆตั้งแต่ลูกหลานอะไรเงี้ยฮะจนกระทั่งถึงที่เรารับทราบในปัจจุบันคืออาจารย์หยิบมัน
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาจารย์ของบรูซลี
อ่า
นั่นแหละครับนะฮะที่เรารู้กันดูหนังกันใช่ไหม
ดู
ครับผม
นะครับ
ค่ะ แล้วก็ ใครคะที่นำมวยหยงชุนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยแล้วมีกระบวนการเรียนการสอนกันยังไงคะ
ครับก็คือมวยหยงชุนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกจริงๆนะครับปีสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งนะครับโดยอาจารย์
อืม
โอ้ยหนูยังไม่เกิดเลยอ่ะอืม
ผมเอง ยังไม่เกิดเลยเนาะ สามหนึ่งเนี่ยคืออาจารย์ผมคืออาจารย์อนันต์ทินพงศ์นะครับ ท่านไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศและได้ร่ำเรียนมวยตรงนี้มา
อ๋อ
นะครับและท่านก็เอามาเผยแพร่ที่ประเทศไทยเมื่อปีสามหนึ่งผมได้มีโอกาสพบท่านเรียนกับท่านเนี่ยตอนปีสามสาม
อืม
อืม
นะครับจนถึงปัจจุบัน นะครับนี้
อ๋อ
นะฮะ
ก็คือ เข้ามาในประเทศไทยก็นานแล้วเหมือนกันนะฮะ
นานมาก
นานแล้วฮะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่เคยรู้จักเลยนะครับ
แต่ว่า ใช่ครับส่วนใหญ่
ค่ะ
จะรู้จักแต่เส้าหลิน
อ่าก็
ไทเก๊ก
ใช่ใช่ใช่
กังฟูเส้าหลินมวยไทเก๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ใช่แต่วิงวิงชุนหยงชุนเนี่ยเขาไม่รู้จักเลย
เพียงแต่ว่าพอเรามาดูหนังเรื่อง อาจารย์ยิปยิปมันเงี้ยก็เลยทำให้รู้จักกันขึ้นมามากขึ้นนะฮะ
อ่ายิปมัน ใช่ครับ
เอ้ที่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะในภาพยนตร์ในหนังอะไรเงี้ยจะมีเวลาฝึกเนี่ยจะมีการพูดถึงการเรื่องใช้กำลังภายใน
ครับ
ทีนี้การฝึกมวยหยงชุนในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีการใช้กำลังภายในหรือเปล่าครับ
มีฮะ มีเราจะพูดถึงกำลังภายในคือกำลังที่มองไม่เห็น
อืม อืม
นะครับและการหายใจที่ถูกต้อง
อืม
การหายใจที่ถูกต้องคือการเอาออกซิเจนเข้าร่างกายให้ให้มากที่สุดแล้วก็มีพลังมากที่สุด
อืม
อ
นะฮะ
อืม
ืม
อาจจะอาจจะไม่เหมือนกับว่าที่เขาที่สมัยก่อนที่จะมีแสงอะไรออกมาไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าสมมติว่าเดี๋ยวตอนที่จะฝึกเนี่ยนะฮะจะทำให้ดูว่าพลังภายในมันเป็นยังไง
อืม
อ
อ๋อครับผืม
ม
นะฮะ
โอ้พูดแบบนี้ผมว่าน้องกันเนี่ยอยากจะฝึกตัวสั่นแล้วเนี่ยใช่ไหม
กำลังภายใน
แล้วผู้หญิงเป็นเป็นเป็นคนคิดมวยด้วยนะ
อู้
อุ้ยจะเก่ง
อ๋อใช่
นี่ไง
ไหมเนี่ย
อืมอาจจะอาจจะมีพรสวรรค์ซ่อนอยู่ก็ได้
ซ่อนอยู่ก็ได้ครับ
ใช่ใช่น่าเรียนมากอยากเรียนแล้วอะ <laughs>
อ่าใช่ อ่าโอเค